สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับผมแฮปปี้มีบ้านนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนมาดูวิธีการติดตั้งโครงสร้างเสากับจั่วอาคารหลังนี้เลยนะครับ เป็นอาคารหน้ากว้างขนาด ยี่สิบห้า เมตรนะครับที่เราเห็นด้านข้างสูงอยู่ที่ เก้าเมตรยี่สิบ นะครับผม หัวเสาประมาณ แปดเมตรหกสิบ นะนี่นะครับ แต่ว่าพอรวมจันทันแล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณ เก้าเมตรยี่สิบ เนี่ยผมพามาดูว่า Happy Warehouse เรามีการทำอย่างไรนะครับ ความยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตรนะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตร เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเรามีวิธีการอย่างไรครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานครับโทรมาได้เลยครับหรือแฮปปี้บ้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง ถ้ามันที่ละเอียดตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมไปรับชมกันดีกว่าอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะไปครับไปชมกันครับ
นี่คืองานวิศวกรรมโกดังโรงงานหน้ากว้าง ยี่สิบห้า เมตร โดยที่ไม่มีเสากลางยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เมตร แล้วก็สูงอยู่ที่ประมาณ เก้า เมตร เราออกแบบให้เสากระจั่วเป็น beam build up ก็คือเหล็กแผ่น plate เอามาเชื่อมประกบนะครับ นี่ก็ตัวอย่างจริงเสากับจั่วที่เราออกแบบมานะครับ หรือบางคนก็จะเรียกว่าจันทัน ตัวอย่างเบื้องหลังของการออกแบบเสาผมพามาดูกันสักเล็กน้อย นี่คือแผ่น plate ที่เราสั่งเข้ามาเป็นแผ่นนะครับ แล้วเราเอามาตัดนะครับ เจาะใสเจียระไนแล้วเอามาเข้ารูปขึ้นรูปเป็นโครงสร้างเสาตามขนาดวิศวกรรมที่ออกแบบเอาไว้ จะสังเกตว่าเราต้องมีการค้ำยันมี jig fixture มีอุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อจะผลิตโครงสร้างเสา beam build up ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้มันเหมาะสมกับงานขนาดหน้ากว้าง ยี่สิบห้า เมตร แล้วก็สูงอยู่ที่ประมาณ เก้า เมตรของหลังนี้นะครับ มีออกแบบ plate จุดต่างๆที่รับโครงสร้างจั่วหรือจันทันทั้งหมดเรียบร้อย อ่ะ กลับมาดูที่โรงงานกันต่อ ตัวอาคารโรงงานจะเห็นว่ามีรางเครนวิ่งตลอดแนวเลยนะครับ แล้วก็เราใช้ช่องว่างของเสาหรือว่าเบเสาเนี่ยอยู่ที่ หก เมตรนะครับ ทุกๆ หก เมตรก็จะมีโครงสร้างเสานะเราก็มีโครงสร้างของจั่วหรือจันทัน เสาเนี่ยจะค่อยๆกว้างขึ้นไปนะครับ จะสังเกตว่าด้านใต้พื้นเนี่ยมันจะแคบแล้วมันก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อถึงจุดของขอบจันทัน นะระบบการการติดตั้งฐานรากก็เป็นระบบ J-bolt ทั่วไปที่เราใช้กันอยู่ ส่วนขนาด J-bolt แล้วก็ความยาว J-bolt ก็ขึ้นอยู่กับวิศวกรกำหนด ส่วนรางเครนเราก็ทำขึ้นมาให้เลยนะครับ ตัวนี้รับรางเครนอยู่ที่ สิบ ตันอยู่ สอง ตัวนั้นก็รวมๆแล้ว ยี่สิบ ตัน ดังนั้นทั้งหมดนี่คือการออกแบบโครงสร้างเสาของเรา มาต่อกันที่โจจั่วหรือบางคนก็เรียกจันทันกันนะครับ หลังนี้เราออกแบบให้จั่วจันทันเหมือนกับตัวเสาเลย คือใช้ beam build up เช่นกัน จะสังเกตว่ามันจะค่อยๆแคบลง ความห่างของตัวจั่วหรือจันทันเนี่ยก็อยู่ที่ หก เมตรตามของเสาเลยนะ เสาหกเราก็วิ่งตามหก เพราะเราต้องประกบระหว่างจั่วจันทันเนี่ยเข้ากับเสาด้วยระบบ bolt system นะ ซึ่งเราจะเจาะรูทำ plate แล้วก็ยึดน็อตตรง ตรงช่วงปลายช่วงกลาง แล้วก็ช่วงเสาอีกจุดหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆมีจุดใดที่สงสัยหรือต้องการสอบถามนะครับ ก็ลองทักกันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ใครมีคำแนะนำใดๆก็ทักกันมานะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับผมเองและตัวเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านที่เอาไปใช้เป็นไอเดียในการไม่ว่าจะเป็นสร้างโกดังสร้างโรงงานหรือจะเป็นผู้รับเหมาทั่วไป
นี่คือวิศวกรรมของ Happy Warehouse ของเรานะครับในการติดตั้งเสากับจั่วนะ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานโทรมาได้เลยครับ หรือ Happy บ้านศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ห้าสองหนึ่งสามสองทำมาที่ละแอดตามใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับไปครับ สวัสดีครับ